สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ไบรท์ชินวัตรเผยเหตุผลช่วยผู้สมัครรวมไทยสร้างชาติหาเสียง วอนฝ่ายประชาธิปไตยใจกว้างอย่าผลักมิตรเป็นศัตรู นายชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือไบรท์ชินวัตรแกนนำม็อบราษฎรเมืองนนท์โพสต์เฟซบุ๊กเปิดเผยเหตุผลในการช่วยหาเสียงให้ดร.ปุ๊กวิลาวัณย์วรวรรณปรีชาผู้สมัครสสนนทบุรีเขต1พรรครวมไทยสร้างชาติว่า ผมยืนยันครับว่าเป็นภาพที่ผมช่วยดร.ปุ๊กวิภาวัลย์วรวรรณปรีชาหาเสียงจริงๆครับแต่ผมยังคงยืนยันอุดมการณ์ในการเรียกร้องประชาธิปไตยในหัวใจผมดังเดิม สาเหตุที่ผมต้องมาช่วยผู้สมัครท่านนี้หาเสียงอยากให้พี่น้องได้ทราบว่าในช่วงการระบาดของโรคโควิดที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีและจังหวัดใกล้เคียง มีพี่น้องเดือดร้อนเป็นจำนวนมากบางคนต้องสูญเสียพ่อแม่และคนรักในครอบครัว ผมจึงเปิดศูนย์อำนวยการเพื่อประสานความช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดในช่วงนั้นเพราะพี่น้องไม่มีเตียงรักษาโรค มีผู้หญิงคนนี้คือดร.วิภาวัลย์วรวรรณปรีชาที่เป็นคนแรกอาสาเข้ามาที่จะสนับสนุนผลักดันหาเตียงรักษาโรคให้เพียงพอต่อจำนวนที่พี่น้องประสานมายังผมไม่ต่ำกว่า 2,000 คน พี่น้องในพื้นที่ลำบากมีผู้หญิงคนนี้ที่ยื่นมือมาช่วยนำสิ่งของต่างๆมามอบให้กับผมเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องเพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อน ผมยืนยันว่าไม่มีนักการเมืองคนไหนเลยที่จะเป็นความหวังและเป็นที่พึ่งของประชาชนในพื้นที่นนทบุรีเขตหนึ่งผมจึงจำเป็นจริงๆที่จะต้องสนับสนุนดร.วิภาวัลย์วรวรรณปรีชาผู้สมัครหมายเลข2เขต1นนทบุรีตำบลบางกระสอตำบลบางเขนและตำบลท่าทราย ผมมีความหวังและความฝันอยากเห็นนักการเมืองแบบนี้ที่ทำเพื่อประชาชน ส่วนสำหรับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับผม ผมยืนยันยังไงก็แล้วแต่ผมจะต้องสนับสนุนผู้สมัครหมายเลข2ผู้นี้ให้เข้าสภาให้จงได้ ขอบคุณพี่น้องในเขตพื้นที่นนทบุรีเขตหนึ่งที่เข้าใจผมและผมต้องขอโทษหากทำให้พี่น้องท่านใดไม่พอใจทุกคนย่อมมีเหตุผลแต่ละพื้นที่ความเดือดร้อนปัญหาต่างๆย่อมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงการที่พี่น้องหลายคนเข้ามาต่อว่าด่าทอผมเสียเสียหายหายผมเชื่อว่ามันจะทำให้ผมเข้มแข็งขึ้นและอยากฝากบอกทุกท่านว่าถ้าพวกเรารักประชาธิปไตยจริงควรเปิดใจให้กว้างสักนิดและรับฟังให้รอบด้านไม่ใช่เอาแต่อารมณ์ตัวเองแล้วด่าคนอื่นว่าเป็นอย่างที่คุณคิด คนอย่างผมถึงแม้จะอายุไม่เท่าไหร่การต่อสู้ผมก็ต่อสู้มาตั้งแต่ปี 49 ไม่ต่างอะไรจากคนอื่นผมทนทุกข์ทรมานลำบากโดนดูถูกโดนเหยียบย่ำผมพยายามที่จะหนักแน่นแต่อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าไม่ควรพักมิตรให้เป็นศัตรูตราบใดที่คุณยังไม่รู้ว่าคนที่คุณกล่าวหาเขามีความคิดเช่นไรแฮชแท็กยืนยันในอุดมการณ์แฮชแท็กยืนยันในระบอบประชาธิปไตยผมเคารพการถูกตำหนิในครั้งนี้แต่การตำหนินั้นจะต้องอยู่ในขอบเขตครับคนเรามีขีดจำกัดครับผมไม่ได้มาด้วยเงินเพราะผมก็ไม่มีจะแดกเหมือนกันผมทำงานเพื่อจะเลี้ยงครอบครัวผมและไม่ใช่เพียงเท่านั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อคนในนนทบุรีบ้านเกิดของผมครับ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ